พระพุทธองค์ทรงสอนพวกเราว่า หนึ่ง ไม่ว่าเราได้พบเจอใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบเจอ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุบังเอิญ สอง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆขึ้นในชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญ เพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อนเมื่ออดีตชาติ สาม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดเมื่อไหร่ ที่ไหน เวลาใด นั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้คุณเตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมตัว เมื่อปัจจัยถึงพร้อม สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในทันที สี่ เมื่อปัจจัยจบ ต้องยอมรับว่าจบ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่าเอาแต่อาลัยอาวรณ์ ขอให้รู้ว่า เมื่อสุดมือสอยก็ให้ปล่อยมันไป กล้าเผชิญในสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องใหม่ๆ เรื่องดีๆ กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า ห้า ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วไม่ต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง เพราะเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขเรื่องในอดีตได้ แต่ผู้มีปัญญาจะคิดว่า การกระทำเรื่องใหม่ๆดีๆในปัจจุบัน มีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ และควรแก้ไขตัวเองยังไงบ้าง นั่นคือสิ่งที่ควรทำ เพราะฉะนั้นเราจึงควรกระทำเรื่องราวในปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด